อีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เครื่องเนี่ยพังได้นะครับ
แผ่นกั้นน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ช่วยอะไรนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เก้า ที เอส นะครับ วันนี้เราก็กลับมากับเจ้า Project GR86 เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับอีกหนึ่งปัญหาติดตัวของ TOYOTA GR86 นะครับกาวประเก็นนะครับที่เจอกันทุกคันเลยนะครับ เวลาเรารื้ออ่างน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะมีเศษพวกกาวนะครับประเก็นที่มาจากโรงงานนะครับ ไปติดในบริเวณฝักบัวนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เครื่องเนี่ยพังได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะใส่ของแต่งอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ของแต่งจากญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนที่แต่งในจุดลับๆนะครับ หมกๆเป็นของแต่งอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในคลิป
Don't even mean it. Blowing, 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 blowing. Yeah, you can take it or you leave it. I ain't talking, boy, I'm preaching. All my niggas wanna live a lifestyle, so I do it for a reason. Work hard every single second. I can make a nigga dance, and I need a hundred bands. Blowing, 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 blowing. Yeah, I always got a place to be.
ตอนนี้รถก็อยู่บนพ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ของที่จะใช้สำหรับเจ้า GR86 ในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างไปไปดูกันครับผม
ก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับที่ต้องเตรียมไว้นะครับเพราะเราเปิดอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้เป็นโมตุนนะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับทั้งหมด ห้า ลิตรนะครับแล้วก็มีตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับตรงรุ่นนะครับสำหรับ GR86 หรือ บี อาร์ แซด นั่นเองนะครับแล้วก็กาวประเก็นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนในวันนี้ที่เราจะติดตั้งของแต่งนะครับเรียกว่าแพงที่สุดในนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ TOMEI นะครับเป็นของแต่งญี่ปุ่นนะครับที่เราจะติดตั้งเข้าไปนั่นก็คือในส่วนของแผ่นกั้นน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ช่วยอะไรนะครับช่วยสร้างห้องกักน้ำมันเครื่องไว้ไม่ให้น้ำมันเครื่องเทไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปนะครับทำให้กักน้ำมันเครื่องอยู่ในห้อง เพื่อให้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่เสียจังหวะเวลาดูดขึ้นนะครับเวลาใช้รอบสูงๆนั่นเองก็ช่วยไม่ให้เครื่องพังนะครับก็ใครที่สนใจนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับไม่รวมค่าติดตั้งไม่รวมค่าแรงนะครับผม
เป็นไงพี่หง
มีครับมันก็ เอาเรื่องอยู่
เมื่อกี้ผมก็ส่องให้เห็นดูนะว่ามันมีอยู่ข้างในนะแต่มันมองยากมากเลย เดี๋ยวให้ดูเศษ เห็นไหมนี่
อืม
นี่ เข้าไปติดอยู่ในฝักบัวที่อยู่ด้านในนะครับ ทำให้มันอุดตันได้ ที่ดำๆเนี่ยนะ
เนี่ยมีทั้งขาวทั้งดำ
โอ้ยนี่ขนาดน้อยนะ
เคลียร์ยากครับ
ก็ชิ้นใหญ่
มันมันถอดไม่ได้
เออ
ถ้าถอดมันเละยาว
ถ้าเยอะถ้าเยอะกว่านี้ตันได้เลยใช่ไหม
ตันครับ
พังไหม
พังดีครับเหมือนคนหายใจไม่ออกอ่ะ
ทำความสะอาดขอบนะครับ พี่นัทก็ค่อยๆอย่างประณีตก็ไอเศษพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข้าไปอยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไปอยู่ใน บริเวณฝักบัว
เขาได้ติดตั้งของแผ่นกั้นน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่โอ่งก็ตอนนี้กำลังทากาวในส่วนของรอบๆนะครับอ่างน้ำมันเครื่องนะครับผมก็พอประกบแล้วเราก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับแล้วก็รอให้กาวมันแห้งนั่นเองก็หลังจากนี้ก็เหลือเติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ใส่กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น
Yeah, bout to re-up on the whole thing. Blow it all to the brain, nigga. All you motherfuckers ain't got no shame. Bank teller know what's good though. Shot my homies with a hood flow.
ก็ตอนนี้ GR86 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พัน นะครับที่เราเจอเนี่ยก็เศษที่อยู่ในของ TOYOTA GR86 ลูกพี่ผมเนี่ยก็มีอยู่น้อยนึงนะครับก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาในการทำก็ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเราทั้งเคลียร์ของเก่านะครับเอาเศษที่มันติดอยู่ในบริเวณฝักบัวเนี่ยเอาออกทีละชิ้นนะครับบางชิ้นเล็กนะครับบางชิ้นใหญ่ก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับทำเหมือนเจ้า GR86 คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ TS Motor sport ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับเจ้า Project GR86 สวัสดีครับ
Shawty make me proud, she can make the money pile.